ต่อได้ได้ไงนี่
อ่ะ ทำอะไรครับ
ดูนะ ต่อ ต่อที่ที่ข้างบนก่อน
จิกอะไร
จิ๊กซอว์ต่อที่ข้างบนก่อนแล้วเสร็จแล้ว ก็ ต่อนี้ ปันหนูไม่ใช่ ไม่ต่อแบบนี้มันก็ รูปร่างก็
รูปร่างอะไรไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมดเนี่ยมดจ้ะ
นี่เพื่อนๆดูเป็นนายดิ ต่อสุดยอดเลย ต้องแกะแกะดูไหม
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
ไม่หนูสาต่อเสร็จแล้ว
ทำไมอ่ะ อุตส่าห์ต่อเสร็จแล้ว
เนี่ยดูต่อเสร็จแล้ว
โอ้ไหนดูหน้าหน่อยสิ
ดูหน้าดูดูหน้าทวกนี้ดูหน้า
โอ้ ดูหน้าหนูว่าเหงื่อแตกพักเลยไหนดูดิไหนดูดิ โอ้โหเหงื่อเหงื่อแตกทำไมเหงื่อแตกขนาดนี้ลูก
อ้าวแล้วช่างไหนอ่ะ
ไม่ทำไมหนูเหงื่อแตกขนาดนี้
เอาก็ร้อนไงเราเมื่อไหร่
ร้อนเหรออ๋อพ่อพ่อให้หนูอยู่ข้างนอกห้องเลยร้อนเลยเหรอ อ่ะต่อจิ๊กซอว์ดีกว่าพวกเรา
ไม่ เนี่ยพ่อโกงเนี่ย
ฮะ ไม่ได้โกงก็หนูต่อเสร็จยังอะ
ก็ต่อเสร็จแล้ว
ไหนดูดิ
พ่อพ่อดูปูนมันมอง
ปูนน้องต่อจิ๊กซอว์อยู่ลูกรอก่อนปูนรอก่อนรู้เปล่าน้องต่อจิ๊กซอว์อยู่
เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เนี่ย พ่อแค่หนึ่งก็พอแล้ว พ่อแค่ พ่อพ่อแค่สองอันนี้สองอันนี้พ่อ
อ่าได้ได้ได้
สองอันนี้ก็รู้เลย
มือนะ อ่าเพื่อนเพื่อน
ไม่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 สองอันนี้
อ่าเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเป็นนายเขาจะต่อให้ดูนะว่าการต่อจิ๊กซอว์เป็นยังไงนะ เพื่อนๆดูนะนี่อ่ะดูนะอ่ะดูนะเพื่อนๆดูเป็นนายก็ต่อนะอันนี้จะสาธิตให้ดูจริงๆอะเราออกเยอะกว่านี้แล้วเป็นนายก็ต่อได้
สอง ก็พ่อช่วยต่อหนูไหม เอ้าพ่อตรงนี้มันใส่ไม่ได้ ตรงนี้ใส่ไม่ได้เอาใส่ได้ มันพองอ่ะ เหลืออันเดียว แค่เนี้ย
ไหนเฮ้ยไม่ไหวจริงอะ โอ้โห
ก็สองอันไง ก็สอง
โอ้โห ต่อเป็นลูก ไรเดอร์มาสไรเดอร์มดแดงมดเขียว
ไม่ใช่ ไรเดอร์
ฮะ
ไรเดอร์
มันคาเมนอะไรคาเมนอะไรนะ
คาเมนไรเดอร์
คาเมนอะไรลองดิ
คาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์ไรเดอร์ไรเดอร์
คาเมนไม่จิ๋วดิ
คาเมนแมจิวคาเมนแมจิวแมจิวตัวใหญ่
ตัวใหญ่ เอาใหม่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 คาเมนคาเมนแม่จิ๋วตัวใหญ่ดิคาเมนแม่จิ๋วตัวใหญ่
คาเมนตกใจคาเมนแมจิวคาเมนแมจิวตัวใหญ่
เอาเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะเป็นนายต่อจิ๊กซอว์เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเป็นนายบอกเพื่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
โคตรร้อน เอาใครไปยืนตรงนั้นน่ะ
นะ
นั่นน่ะ
โอเค